สวัสดีค่ะ ชื่อนายสุรัตน์แก้วเปี่ยม เป็นวิทยากรสอนหลักสูตรขนมอบระยะสั้น 5 ชั่วโมง ตามสไตล์ กศน.แขวงถนนนครไชยศรี กศน.เขตดุสิตค่ะ เริ่มแรกนะคะ เรามาเริ่มที่วัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ วัตถุดิบที่1นะคะ นั่นก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ 4 ถ้วยตวงค่ะ วัตถุดิบที่2 น้ำตาลทรายป่นละเอียด 1 ถ้วยตวงค่ะ วัตถุดิบที่3นั่นก็คือน้ำมันพืช 1 ถ้วยตวงค่ะ และวัตถุดิบที่4นั่นก็คือเกลือป่น 1/4 ช้อนชาค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะในขั้นตอนแรก นำแป้งสาลีเทลงในอ่างผสมค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำน้ำตาลทรายป่นละเอียดเทค่ะ ตามด้วยเกลือป่น คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ระหว่างนี้หากน้ำตาลทรายเป็นก้อนต้องบี้ด้วยนะคะ ไม่งั้นจะทำให้ขนมหวานจนเกินไปค่ะเป็นบางชิ้น หลังจากคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำน้ำมันพืชเทลงไปค่ะ น้ำมันพืชที่ว่านี้อันนี้ปริมาณ1ถ้วยตวงจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความชื้นของแป้งและน้ำตาลในแต่ละครั้งค่ะ ทั้งนี้นะคะ เราอย่าเพิ่งเทน้ำตาลอย่าเพิ่งเทน้ำมันพืชหมดนะคะ เหลือไว้สักนิดนึงเผื่อเติมตอนท้ายได้เผื่อว่าแป้งจะแฉะเกินไปค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เทน้ำมันส่วนที่เหลือลงไป และเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่นวดแป้งเสร็จกันแล้วค่ะ หลังจากที่นวดแป้งเสร็จนะคะ ลักษณะแป้งที่ดีจะต้องปั้นออกมาแล้วไม่แตกและผิวมีความมันค่ะ เราจะใช้สกู๊ปไอติมนะคะตักแล้ววางบนถาดแล้วค่อยปั้นกลมๆนะคะ การใช้สกู๊ปไอติมตักนะคะ จะช่วยประหยัดเวลา แล้วก็ได้ปริมาณเนื้อขนมที่เท่ากันทุกลูก การเว้นระยะห่างเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เพราะว่าหากถ้าเราวางขนมจีบติดกันเกินไป เมื่อขนมพองตัวแล้วเนี่ย ขนมจะติดแล้วก็แตกค่ะ หลังจากที่ใช้สกู๊ปไอติมตักแป้งเป็นก้อนๆแล้วนะคะ เราจะมาคลึงแป้งให้ดู วางบนฝ่ามือและคลึงเบาๆนะคะ หลังจากนั้นวางกลับไปที่ถาดค่ะ หลังจากที่เราคลึงแป้งเป็นลูกกลมๆแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้มีดแต่งกลีบตัดที่ตัวขนมค่ะ อันนี้จะเรียกมีดแต่งกลีบขนมกลีบลำดวนนะคะ โดยจะมี ใบใหญ่แล้วก็ใบมีดเล็กนะคะสำหรับทำกลีบค่ะ เริ่มแรกนะคะ วางตัวมีดลงที่ตัวขนมค่ะ กดลงไปแบ่งระยะให้อยู่ตรงกลางนะคะ เพื่อกลีบทั้งสองจะได้เท่ากัน นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้มือแยกตัวขนมออกจากกันเบาๆค่ะ เพื่อที่จะวางตัวเกสร ตรงกลางนะคะ เราปั้นเกสรเป็นลูกเล็กๆนะคะ ขนาดประมาณลูกปัด แล้วก็วางลงที่กลางขนมได้เลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ใบมีดแผงเล็กนะคะ กดลงที่ตัวเกสรค่ะ แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยพร้อมเข้าอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนพร้อมเข้าอบกันค่ะ นี่นะคะลักษณะขนมที่ได้ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนขนมพร้อมเข้าอบกันค่ะ หลังจากที่เราผ่าแบ่งกลีบขนมและติดเกสรเสร็จ เราก็จะนำเข้าอบกันค่ะ อบที่อุณหภูมิ 160 องศา เป็นเวลา 10 นาทีถึง 12 นาทีค่ะ หลังจากอบขนมครบเวลา เราไปนำขนมออกจากเตากันค่ะ
ธนาคารมังคุดอ่ะ ที่ขนมไหมอ่ะ
นี่ค่ะ หลังจากนั้นแซะขนมอย่างเบามือขณะที่ร้อนอยู่ผึ่งบนตะแกรงค่ะ
ไปหมดแล้ว ก็ไม่ได้เข้าไปเขาว่ารู้มันมีเรื่องก็ไม่ได้เข้าไปแต่แล้วมาที่ก็กลัวเขาก็ นะ เออเออ
หลังจากนั้นผึ่งขนมให้เย็นและรออบควันเทียนค่ะ หลังจากที่เราพักขนมจนเย็นแล้วนะคะ เราก็จะเรียงขนมลงโถเตรียมอบควันเทียนค่ะ เรียงขนมอย่างเบามือนะคะ ไม่ฉะนั้นขนมจะทำให้ขนมแตกหักได้ค่ะ เราจะอบขนมทิ้งไว้แบบนี้เป็นระยะเวลา 5-6 ชั่วโมงนะคะ หากใครมีเวลาจะอบข้ามคืนก็ได้ค่ะ เมื่ออบควันเทียนครบเวลาแล้ว นำขนมเรียงใส่ภาชนะปิดให้สนิท สามารถเก็บไว้ทานได้หลายวันเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากได้สูตรไปทำกินหรือว่าสร้างรายได้ สามารถเข้าไปดูที่ QR Code ด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับในการอบรมในวันนี้ทางกศน.แขวงนครชัยศรีก็ต้องขอบคุณคุณสุรัตน์แก้วเปี่ยมวิทยากร ผู้ให้ความรู้ และในการสาธิต การทำ ขนมอบ ดอกลำดวนในวันนี้กศน.แขวงนครชัยศรีหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้ได้รับการอบรมและผู้ที่รับชมการสาธิต จะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ ไปประกอบอาชีพไปพัฒนาตัวเอง ได้ในช่วงสถานการณ์โควิด ครับขอบคุณครับ